ครั้งแรกเมื่อ2 ปีก่อน ไปขึ้นศาลกับน้องเขาก็ยกฟ้องไป พอครั้งที่สองแม่ก็แจ้งความใหม่ขอจำนวนใหม่ส่งอัยการ ภายใน2 วัน อัยการสั่งไม่ฟ้อง และแม่ก็มาขอร้องเรียนที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินขอความเป็นธรรมให้กับน้องน้องถูกทำร้ายร่างกาย จนปางตายจนพิการตลอดชีวิตไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ทำงานอีกต่อไปขอให้แม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนั้นช่วยเหลือน้องด้วยช่วยเหลือ คดีของน้องด้วยว่าทำไมเขาไม่สั่งฟ้อง ความเป็นธรรมมีสำหรับที่คนที่เขามีเงินคนจนคนความเป็นธรรมไม่มี แต่แม่มาตรงนี้ แม่มาสู้ด้วยใจ แม่มาสู้ด้วยครอบครัวของแม่ เผื่อเขาจะมองเห็นให้ความเป็นธรรมกับแม่ไม่เหมือนกับคนที่เขามีเงินเขาก็ได้รับความเป็นธรรมเต็มที่ แต่ชาวบ้านธรรมดาเหมือนแม่ความเป็นธรรมไม่มีจริง แม่เลยพาครอบครัวมายืนอยู่ตรงนี้